แซนด์วิชไส้ทูน่าปูอัด บาโลน่าเนาะ ฉ่ำๆด้วยน้ำมายองเนส เดี๋ยวก็จะทำไส้ทูน่าสลัดปูอัดก่อนเนาะ ทูน่าสลัดปูอัด เราก็ใส่ สลัดที่เราทำไป ปูอัดเลย ฉีกฝอยไป ทุกชั้นที่เราทำเราก็ต้อง อ่าทามายองเนสนะ มันจะได้เข้าเนื้อ ขนมปังเราจะอร่อยมาก มันจะมีความหวานของมายองเนสด้วย นี่เป็นโบโลน่าเนาะ เวลาเราตัก